คุณคิดว่าเรื่องราวความรักและความลับมันจบแล้ว แต่คุณไม่เคยรู้ความลับมืดที่เกิดขึ้นในคืนเดียว เธอถูกทิ้งเพราะความไม่สามารถมีลูก แล้วเธอก็มีความสัมพันธ์กับซีอีโอและตอนนี้กำลังตั้งครรภ์แต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้น จะทำให้คุณใจเต้นแรงจนหยุดหายใจ คุณกล้าพอที่จะรู้ความจริงทั้งหมดหรือไม่ ห้องนั่งเล่นเงียบงันราวกับเวลาหยุดหมุน กลิ่นดอกลิลลี่ที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นอับจาง สายลมเย็นพัดผ้าม่านให้กระพือเบา เธอยืนอยู่กลางห้อง มือสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น คำพูดของเขายังคงดังก้องในหู เสียงเข้มเย็นเฉียบ เธอมีลูกไม่ได้ฉันไม่ต้องการชีวิตแบบนี้ หัวใจของเธอห่อเหี่ยวลงทันที เหมือนถูกกระชากออกจากอก พื้นไม้เย็นเยียบใต้ฝ่าเท้าส่งความชาแผ่ขึ้นมา แสงจากโคมไฟทำให้เงาของเธอยาวเหยียดบนกำแพง เธอรู้สึกเล็กลงเรื่อยๆ เหมือนโลกทั้งใบกำลังหายไป เธอเดินออกจากบ้านช้าๆ ลมหายใจหนักและตื้น เสียงรถบนถนนดังไกลๆ แต่ในใจของเธอมีเพียงความเงียบ ค่ำวันนั้นเธอไปที่บาร์แห่งหนึ่ง แสงสีทองสลัวสะท้อนบนแก้วไวน์ กลิ่นแอลกอฮอล์คละเคล้ากับน้ำหอมผู้คน ทำให้หัวใจที่แตกสลายยิ่งมึนงง และแล้วเขาก็เดินเข้ามา ชายในชุดสูทสีดำ ดวงตาคมนิ่งแต่แฝงความร้อนแรง กลิ่นน้ำหอมแพงทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนโดนกระแสไฟไหลผ่านผิวหนัง ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็ว ห้องสวีทชั้นสูงว่างเปล่า มีเพียงเสียงหอบหายใจประสานกัน แสงเมืองส่องผ่านผ้าม่านลงบนผิวของเธอ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ หลายสัปดาห์ผ่านไป เธอนั่งมองชุดตรวจในมือ ปลายนิ้วสั่นระริก ลมหายใจติดขัด โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าอย่างผิดปกติ ขีดสีแดงปรากฏขึ้นช้าๆ เหมือนมันจ้องกลับมาที่เธอ หัวใจเธอเต้นดังในอก เสียงนั้นดังกว่าเสียงใดในโลก เธอตั้งครรภ์จากชายที่พบเพียงคืนเดียว ชายที่เป็นซีอีโอผู้ทรงอำนาจ ชายที่เธอแทบไม่รู้จัก และในเสี้ยววินาทีนั้น ประตูห้องของเธอก็ถูกเคาะแรง เสียงกระแทกดังจนฝุ่นลอยในอากาศ เธอสะดุ้งสุดตัว หัวใจหายวาบราวกับถูกบีบอย่างรุนแรง เสียงทุ้มนั้นดังจากอีกฝั่งของประตู เสียงที่เธอจำได้แม่น เสียงที่ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ในเช้านี้เลย เปิดประตู ฉันมีเรื่องจะถามเธอ ขยับเข้าใกล้ประตูทีละก้าว เสียงหัวใจของเธอเต้นกระแทกจนรู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดออกมาจากอก อากาศในห้องหนักอึ้ง เหมือนกำแพงทั้งสี่ด้านกำลังหดเข้ามาเรื่อยๆ มือของเธอสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่ไหว ฝ่าเท้าเย็นชาเหมือนเหยียบอยู่บนพื้นน้ำแข็ง จังหวะเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เร็วกว่าเดิม เหมือนใครสักคนกำลังกลั้นอารมณ์เอาไว้สุดขีด เธอเปิดประตูช้าๆ แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามาทำให้เธอยิ่งเห็นใบหน้าของเขาชัดเจนขึ้น ดวงตาคมคู่นั้นเต็มไปด้วยความกดดันหนักหน่วง ราวกับเขารู้บางอย่าง ราวกับเขาตามรอยเธอมานาน เขาก้าวเข้ามาในห้องโดยไม่รอคำเชิญ กลิ่นน้ำหอมแพงของเขาแผ่กระจายไปทั่ว กลืนหนกลิ้นสบู่อ่อนๆของเธอจนหมด ทำให้หัวใจของเธอกระตุกอีกครั้ง เมื่อคืนฉันฝันถึงเธอ น้ำเสียงของเขาแผ่วแต่เฉียบคม เธอหายใจไม่ออกชั่วขณะ ฝันของเขาเกี่ยวอะไรกับเธอในตอนนี้ ในชั่ววินาทีที่เธออยากปฏิเสธ สายตาของเขากลับกวาดไปเห็นชุดตรวจที่เธอพยายามซ่อน โลกหยุดนิ่งทันที เหมือนเสียงรอบตัวดับลงทั้งหมด เหลือเพียงเสียงลมหายใจสองคนในห้องแคบๆ เขาเดินเข้ามาอีกก้าว ดวงตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความสงสัย แต่เป็นความตกใจที่ลึกเกินกว่าจะพูดออกมา นี่ของเธอหรือ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย คำถามนั้นทั้งตรงและเฉือนหัวใจ เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากเหมือนมีทรายอุดอยู่ นิ้วทั้งห้ากำแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งหน้าอก ใช่ คำสั้นๆที่ทำให้บรรยากาศหนาวเย็นลงทันที เขายืนนิ่ง ราวกับสมองหยุดทำงาน แสงไฟด้านหลังทำให้เงาของเขายาวเหยียดบนพื้น เหมือนเงาของสัตว์ร้ายกำลังขยายตัว เขาหายใจเข้าลึก เหมือนกำลังคุมอารมณ์บางอย่าง ดวงตาคู่นั้นจ้องท้องของเธอราวกับจะเจาะลงไป ทำให้เธอตัวสั่นโดยไม่รู้ตัว ลูกของใคร น้ำเสียงนั้นนุ่มลง แต่กลับมีความคมชัดเหมือนใบมีด เธอถอยหลังหนึ่งก้าว หลังชนกำแพงเย็นเยียบ อากาศรอบตัวหมุนวน เหมือนแรงดันมหาศาลกำลังก่อตัว ของคุณ เธอพึมพำเบาๆ แต่อารมณ์ในเสียงนั้นหนักจนพื้นแทบสั่น ดวงตาเขาเบิกกว้าง เลือดไหลออกจากหน้าของเขาหมดในเสี้ยววินาที เขาอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา เหมือนโลกทั้งใบกำลังล้มคว่ำต่อหน้าเขา เขายกมือขึ้น แต่หยุดกลางอากาศ ระหว่างความโกรธ ความตกใจ และบางอย่างที่ลึกกว่าทั้งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะรู้สึก เธอเป็นไปได้อย่างไร เสียงของเขาแผ่วเบาจนแทบฟังไม่ได้ แต่แฝงด้วยแรงสั่นไหวที่ทำให้เธอหนาววาบไปทั้งตัว เขาขยับเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ได้ยินจังหวะหัวใจของเขาที่เริ่มเต้นแรงขึ้น เหมือนเขาเองก็กำลังจะสูญเสียการควบคุม และก่อนที่เธอจะตอบ เสียงโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นในกระเป๋า เสียงเรียกเข้าที่ดังทะลุห้องเงียบๆทำให้ทั้งเธอและเขาชะงักในเวลาเดียวกัน เขามองชื่อบนหน้าจอ สีหน้าเขาขาวซีดลงอีก นิ้วของเขาสั่นเมื่อกดรับสาย แล้วถ้อยคำจากปลายสายก็ทำให้บรรยากาศหนักขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก คำพูดนั้นทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมองเธอ สายตาที่เต็มไปด้วยแรงกดดันแปลกประหลาด และเขาพูดออกมาช้าๆ ทีละคำ ด้วยเสียงที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบทันที มีคนกำลังตามเธออยู่ เธอรู้สึกเหมือนพื้นโลกใต้เท้าหายไปในทันที หัวใจเต้นแรงขึ้นจนเจ็บเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น อากาศในห้องหนักจนแทบกลืนลมหายใจ เธอขยับถอยหลังเพียงก้าวเดียว แต่เขาเอื้อมมือจับแขนเธอไว้แน่น แรงบีบของเขาไม่ใช่ความก้าวร้าว แต่เป็นความตื่นตระหนกที่เขาไม่อาจควบคุม ใคร เสียงของเธอแผ่วเบา เหมือนกำลังสูญเสียแรงทั้งหมดในร่าง เขากลืนน้ำลาย ดวงตาคมนั้นเต็มไปด้วยความเครียด รอยเส้นตึงบนหน้าผากของเขายิ่งชัดขึ้น คนที่ไม่ควรรู้เรื่องคืนนี้ ห้องทั้งห้องเย็นลงทันที เหมือนอุณหภูมิลดลงหลายองศา แม้ไม่มีลมพัด เขาเดินไปที่หน้าต่าง แหวกผ้าม่านออกอย่างระวัง แสงแดดเช้าอ่อนๆสาดเข้ามา แต่สีหน้าเขากลับมืดลง เหมือนพยายามมองหาบางอย่าง หรือบางคน เธอเดินตามเขาไป แต่รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนความว่างเปล่า มือเย็นเหมือนน้ำแข็ง เหงื่อเม็ดเล็กผุดตามไรผมทั้งที่อากาศไม่ร้อน คุณหมายความว่าอย่างไร เสียงของเธอสั่นอย่างชัดเจน เขาหันกลับมา มองเธอจากศีรษะจรดปลายเท้า สายตาแบบคนที่กำลังชั่งใจระหว่างการพูดความจริง หรือการเก็บบางสิ่งไว้เพื่อปกป้องเธอ เธอจำชายคนนั้นที่นั่งโต๊ะมุมบาร์ได้หรือไม่ ภาพคืนที่แสนวุ่นวายผุดขึ้นมาในหัวของเธอทันที แสงสลัว เสียงดนตรี ความเมามึน และชายคนหนึ่งที่เธอจำได้แค่รอยยิ้มแปลกๆ รอยยิ้มที่ไม่ควรปรากฏในสถานการณ์นั้น เขาเป็นใคร เสียงเธอแทบหลุดเป็นกระซิบ ชายตรงหน้าหายใจเข้าลึก เหมือนกำลังตัดสินใจครั้งใหญ่ เขาเคยเป็นพนักงานของฉัน คำว่าเคยทำให้เลือดในกายเธอเย็นลงอย่างรวดเร็ว เหมือนน้ำแข็งแตกกระจายอยู่ในหลอดเลือด เขาถูกไล่ออกเพราะข้อมูลลับรั่วไหล ดวงตาของเขาจ้องเธอแน่น หนัก แรง จนเธอรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ เขาแค้นฉันมาก เธอชะงัก ลมหายใจสะดุดทันที ความหนาววาบวิ่งผ่านสันหลังเหมือนมีน้ำเย็นราดลงมา แล้วเกี่ยวอะไรกับฉัน เธอถามอย่างกลัวคำตอบที่กำลังจะได้ยิน เขาขยับเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมของเขาอบอวลอยู่รอบตัว มือของเขายื่นมาดึงมือเธอไว้ แน่น มั่นคง แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียด เพราะเขาเห็นเธอเดินออกจากบาร์พร้อมฉัน คำพูดนั้นตกลงมาเหมือนหินหนักบนอก เธอก้มลงมองท้องของตัวเองโดยไม่ตั้งใจ มือสั่นจนต้องกุมไว้ทั้งสองข้าง เขาคิดว่าเธอสำคัญกับฉัน เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาของทั้งสองประสานกัน และเธอรู้สึกทันทีว่าเหตุการณ์กำลังใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจ แต่ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าเขาตามเธอมาหลายวันแล้ว เสียงของเขาแผ่วลง เหมือนพูดช้าเพื่อไม่ให้เธอช็อกเกินไป แต่กลับยิ่งทำให้ความกลัวจู่โจมเข้ามาหนักขึ้น เขาต้องการอะไรจากฉัน น้ำเสียงของเธอสั่นจนเกือบขาดห้วง เขาเงียบ ดวงตาเข้มของเขาเต็มไปด้วยความลังเล ก่อนที่เขาจะพูดออกมาช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่ทำให้เธอต้องขยับถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เขาต้องการลูกในท้องของเธอ ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง เสียงในหัวของเธอดังขึ้นจนกลบทุกสิ่ง คำว่าลูกในท้องก้องสะท้อนซ้ำแล้วซ้ำอีก จนขาแทบไม่มีแรงพยุงตัว เธอจับโต๊ะใกล้ๆเพื่อไม่ให้ล้ม ความเวียนศีรษะแล่นขึ้นมาดื้อๆ อากาศในปอดเหมือนถูกใครบางคนดึงออกไป จนเธอต้องหอบหายใจแรง เขาต้องการในอะไรนะ เสียงของเธอเบามาก เหมือนคนที่ยังไม่อยากยอมรับว่าความจริงกำลังจะทับลงมา ชายตรงหน้าเธอไม่หลบตา สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความตกใจ กลายเป็นความแข็งกร้าวที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เขารู้ว่าฉันไม่มีทายาท เขารู้ว่าฉันสำคัญในแวดวงธุรกิจบางด้าน เขารู้ว่าลูกคนนี้อาจเป็นจุดอ่อนเดียวของฉัน คำว่าจุดอ่อนเดียวทำให้เธอขนลุกวาบ เธอก้มมองท้องตัวเองอีกครั้ง รู้สึกเหมือนกำลังปกป้องบางสิ่งที่เธอยังไม่ทันตั้งตัว แต่เขาจะทำอะไรได้ เสียงเธอสั่นจนแทบฟังไม่ได้ ฉันไม่รู้จักเขาเขาก็ไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำ เขาส่ายหน้า ชา หนัก และจริงจังจนเธอรู้สึกเหมือนหัวใจตัวเองกำลังจะตกไปที่พื้น เขารู้ ชายในชุดสูทเอ่ยเสียงต่ำ ราวกับแต่ละคำคือคมมีดที่ต้องใช้ความระมัดระวัง เขารู้ชื่อเธอ เขารู้ที่อยู่ของเธอ เขารู้ว่าเธออยู่คนเดียว ผิวหนังของเธอยิ่งเย็นลง เหมือนมีเงามืดคลี่คลุมทั้งห้อง แม้แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง แต่ความกลัวกลับลามไปจนถึงปลายนิ้ว เขาเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือแตะที่ต้นแขนเธอเบาๆ สัมผัสนั้นแม้อุ่น แต่กลับแฝงด้วยแรงสงบอารมณ์ที่เขาเองก็แทบควบคุมไม่ได้ เขาต้องการใช้เธอเพื่อแก้แค้นฉัน เพื่อบีบให้ฉันทำตามที่เขาต้องการ เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นกระแทกจนเจ็บไปทั้งอก เหมือนโดนเจาะด้วยความจริงที่คมกริบ แล้วคุณคิดว่าเขาจะทำอะไร เธอถามเสียงสั่น เขามองเธอ ดวงตาคู่เดิมแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความจริงจังจนเธอหายใจไม่ออก เขาไม่ต้องการแค่ทำร้ายฉัน เขาต้องการสิ่งที่ผูกพันฉันไว้กับเธอ เขาชี้ไปที่ท้องของเธอ นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความโกรธที่กำลังพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ลูกของเราคือเป้าหมายของเขา เธออ้าปากจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงจากด้านนอกก็ดังขึ้น เสียงที่ทำให้ทั้งสองชะงักเหมือนถูกตัดลมหายใจ เสียงประตูทางเข้าชั้นล่างเปิดออก ตามด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆก้องสะท้อนขึ้นมาตามบันได ไม่ใช่เสียงของใครที่เธอรู้จัก ไม่ใช่เสียงของเพื่อนบ้าน ไม่ใช่เสียงของคนที่ควรอยู่ที่นี่ เขาหันไปทางประตูในทันที สายตาแข็งราวกับเหล็ก มืออีกข้างกดโทรศัพท์ส่งข้อความไปอย่างรวดเร็ว ฟังฉันให้ดี เขาก้าวมาหาเธอ เสียงหนักเต็มไปด้วยแรงกดดัน ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เธอห้ามเปิดประตูเด็ดขาด เสียงฝีเท้าหนักขึ้น ใกล้ขึ้น ชัดขึ้น เหมือนมีใครกำลังลากเงาดำเข้ามาในความสงบของเช้าอ่อนๆ เธอหอบหายใจ มือเย็นและชื้นไปหมด หัวใจเต้นแรงจนแทบทำให้หูอื้อ เขามองเธอครั้งสุดท้าย สายตานั้นสั่นไหวเพียงวูบเดียว ก่อนจะแข็งกร้าวขึ้นอีกครั้ง เขามาถึงแล้ว เสียงฝีเท้าใกล้ขึ้นทุกวินาที แต่ละก้าวหนักแน่นราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับและลำคอ เขาก้าวมาข้างเธอ ดวงตาคมเข้มจับจ้องประตู ราวกับต้องการดูทุกความเคลื่อนไหว มือหนึ่งยังคงจับแขนเธอแน่น มืออีกข้างคอยล้วงโทรศัพท์เพื่อสื่อสารบางสิ่ง เสียงฝีเท้าเงียบลงชั่วขณะ ตามด้วยเสียงลมหายใจหนักๆ เหมือนใครบางคนกำลังรอให้เธอเปิดประตู แต่เธอไม่กล้าขยับ เขากระซิบข้างหูเธอ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเร่งด่วน อย่าเปิดเด็ดขาด คำพูดนั้นสั่นสะท้านราวกับเป็นคำสั่งจากชะตากรรม ประตูบ้านเริ่มสั่นเบาๆ เหมือนแรงผลักจากภายนอก ไม้กระทุ้งกรอบเล็กน้อย ฝุ่นละอองลอยฟุ้งขึ้นในอากาศ เสียงกระแทกสลับกับเสียงลมหายใจหนักๆ ทำให้หัวใจเธอเกือบหยุดเต้น เขาขยับเข้ามาใกล้ เธอสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของร่างกายเขา แต่กลับไม่ให้ความรู้สึกปลอดภัย เหมือนอยู่ใกล้เพลิงที่อาจเผาไหม้ตัวเองได้ เราต้องซ่อนตัวก่อน เขาพูดเสียงต่ำ มือหนึ่งยังจับแขนเธอแน่น อีกมือหนึ่งชี้ไปที่ทางลับด้านหลัง ซึ่งเธอไม่เคยสังเกตมาก่อน ฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง และทันใดนั้น เสียงกรอบประตูบานล่างดังแตก ตามด้วยเสียงคำรามแผ่วๆ เหมือนใครกำลังค้นหาบางสิ่ง และตอนนี้กำลังใกล้เข้ามา เขาดึงเธอไปทางทางลับ ผ่านตู้หนังสือและทางเดินแคบ กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นเข้าจมูก เธอหอบหายใจแรงจนแทบขาดลมหายใจ มือของเธอสั่นจนแทบจะปล่อย เงียบไว เขาพูดเสียงต่ำ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาจับจ้องในความมืด เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดของเธอ ฝีเท้าภายนอกเข้ามาใกล้ ทุกเสียงก้าวหนักทำให้หัวใจของเธอเหมือนจะระเบิด ห้องด้านนอกเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนกำลังรอให้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง พวกเขาซ่อนอยู่หลังชั้นหนังสือ เสียงลมหายใจของเขาเข้มขึ้น มือกุมมือเธอแน่น ดวงตาไม่ละจากประตู อย่าขยับ เขาพูดเบา ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเงียบของเรา เสียงฝีเท้าหยุดชั่วขณะ หัวใจเธอตีตั๋วไม่เป็นจังหวะ เหงื่อเย็นซึมตามหน้าผาก ความตึงเครียดบีบรัดร่างกายจนเหมือนแทบหายใจไม่ออก ประตูด้านนอกเปิดออกกว้าง และเงาของใครบางคนปรากฏขึ้น ยืนอยู่กลางแสงแดดอ่อนๆ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นมองตรงมาที่ห้อง เขากระซิบข้างหูเธออีกครั้ง เสียงนั้นแทบกลืนกับความตึงเครียด เราต้องอยู่เงียบๆ ถ้าเขาเห็นเราทุกอย่างจะจบลง ฝีเท้าเคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวทำให้ไม้พื้นกระทบเสียงสะท้อน เธอกำมือเขาแน่น ร่างกายสั่นราวกับเจ็บปวด สายตาจับจ้องประตูไม่ละ ทันใดนั้น เสียงกระซิบจากด้านนอกทำให้ทั้งสองชะงัก ฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ ความเงียบคลุมทั่วทั้งห้อง เหมือนโลกหยุดหมุน สายตาของเขาเข้มขึ้น และในชั่ววินาทีที่เธอเกือบจะกรีดร้อง เขาก็กระซิบกลับ อย่ากลัวฉันจะปกป้องเธอ แต่เสียงฝีเท้าไม่หยุด แรงกดดันจากอีกฝั่งยังคงทะลุผ่านผนัง ทั้งสองยืนซ่อน ความกลัวกับความระทึกใจปนกันจนแทบหายใจไม่ออก และในขณะนั้น เงาดำที่ปรากฏประตูด้านนอกก็เคลื่อนไหว มันยาว ชา และชัดเจนว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เงานั้น ใบหน้าซีดเผือด ลมหายใจติดขัด มือของเขายังคงกุมมือเธอแน่น เหมือนต้องการถ่ายทอดความมั่นคงผ่านแรงกด เงาดำเคลื่อนเข้ามา เสียงฝีเท้าทุ้มดังขึ้นพร้อมกับลมหายใจหนัก หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดสูงสุด แล้วเงานั้นหยุด ยืนตรงประตู นิ่ง สงบนิ่งเกินกว่าที่มนุษย์จะยืนได้ เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ เสียงนั้นเย็นเฉียบ มันเริ่มแล้ว โลกทั้งโลกเหมือนหยุดหมุน ฝีเท้าความเงียบความกลัว ทุกอย่างรวมตัวกันในชั่วอึดใจ เหมือนวินาทีถัดไป ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เงาดำนิ่งอยู่ที่ประตู อากาศรอบๆหนาหนัก เหมือนความตายและความหวาดกลัวบีบรัดเข้ามาพร้อมกัน หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบทะลุอก ลมหายใจขาดห้วง ร่างกายสั่นสะท้าน เขาก้มลงมองเธอ ดวงตาเข้มข้นเต็มไปด้วยความจริงจัง อย่าแม้แต่จะหายใจดัง น้ำเสียงแข็งกร้าวแต่แฝงความกังวล เงาดำนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามา แต่ละก้าวหนักแน่น ทำให้พื้นไม้สั่นสะเทือนเบาๆ เธอสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่คล้ายกับแรงโน้มถ่วงเพิ่มขึ้น เขาใช้มือแนบที่อกเธอ พยายามถ่ายทอดความมั่นคง มืออีกข้างกำโทรศัพท์แน่น เหมือนกำลังเรียกคนช่วยหรือส่งสัญญาณบางอย่าง เงาดำนั้นหยุดหน้าทางเข้าชั้นลับ แสงสลัวสะท้อนบนผนัง เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยเงามืดที่ไม่สามารถแยกแยะได้ ความเงียบกลับเพิ่มความตึงเครียดมากกว่าเสียงใดๆ เธอต้องอยู่ตรงนี้ เขากระซิบเสียงต่ำ มือยังคงจับมือเธอแน่น ดวงตาไม่ละจากเงาดำตรงหน้า ราวกับต้องจับจังหวะทุกการเคลื่อนไหว ฝีเท้าเงียบลง เหมือนผู้มาเยือนกำลังประเมินสถานการณ์ เงาดำนิ่งอยู่ชั่วขณะ ห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยลมหายใจที่ติดขัด และเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นแรงเกินกว่าปกติ เขาก้มลงต่ำ ใกล้กับเธอมากขึ้น ฉันจะพาเธอผ่านมันไป คำพูดนั้นทั้งมั่นคงและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้น ประตูด้านนอกถูกเปิดแรง เสียงกรอบไม้กระทบพื้นดังก้อง ฝีเท้าเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ แรงดันอากาศในห้องเหมือนถูกบีบจนหายใจแทบไม่ออก เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ตัว ซ่อนเธอไว้หลังร่างเขา มืออีกข้างหยิบมีดเล็กไว้แน่น ดวงตาเขาจับจ้องประตูไม่ละ ความตึงเครียดในอากาศแทบสามารถตัดด้วยมีด เงาดำหยุดอยู่เพียงก้าวเดียว ห้องทั้งห้องเงียบสนิท เสียงลมหายใจของผู้มาเยือนหนักขึ้น ดวงตาของเขากวาดมองทุกมุม แต่เหมือนรู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ อย่าออกไปไหน เขากระซิบข้างหูเธออีกครั้ง น้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ก็ให้ความมั่นคงแปลกประหลาด เงาดำเริ่มเคลื่อนช้าๆ เหมือนกำลังค้นหาสิ่งที่มันรู้ว่าซ่อนอยู่ แต่ทุกก้าวนั้นเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เหมือนมันรู้ว่าไม่ควรพลาดแม้เสี้ยววินาทีเดียว เธอกำมือเขาแน่น ร่างกายสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ ลมหายใจขาดช่วง หัวใจเหมือนเต้นขาดจังหวะ ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นภาพช้า เหมือนเวลาหยุดลง แล้วทันใดนั้น เขาก็เงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยคำสั่ง และน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจเธอแข็งทื่อ เราต้องออกไปจากที่นี่ ตอนนี้ เธอยืนนิ่ง แต่ความกลัวและแรงกดดันทำให้ขาอ่อน เขาดึงเธอเข้ามาใกล้ ซ่อนร่างเล็กของเธอไว้ใต้ปีกของเขา ความอบอุ่นที่สัมผัสได้ แต่ก็แฝงความตึงเครียดจนแทบสำลัก ฝีเท้าภายนอกใกล้เข้ามา แต่ละก้าวเหมือนย้ำเตือนว่าเวลาใกล้หมด เขาส่งสัญญาณบางอย่างด้วยตา และเธอก็ตระหนักทันทีว่าชะตากรรมของเธอกำลังถูกกำหนดในชั่ววินาทีนี้ ร่างของเขาขยับออกจากที่ซ่อน และทั้งสองค่อยๆเลื่อนตัวเข้าไปในทางลับ เงาดำตามมาช้าๆ แต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยความคุกคาม เธอหอบหายใจแรง ลมหายใจของเขาอบอุ่นและมั่นคง แต่ก็เต็มไปด้วยความกังวล และความตึงเครียดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เสียงฝีเท้าเริ่มห่างออกไป แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง ราวกับทุกวินาทีอาจเป็นวินาทีสุดท้าย เขากระซิบข้างหูเธออีกครั้ง เราใกล้จะปลอดภัยแล้ว แต่ในสายตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความระวัง และรอยยับแห่งความกังวลที่ไม่อาจปกปิด โลกภายนอกยังไม่สงบ แต่เส้นทางที่ทั้งสองกำลังเดิน เหมือนนำไปสู่จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ ซึ่งไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ เงาดำค่อยๆห่างออกไป เสียงฝีเท้าหนักเริ่มเลือนหาย ห้องทั้งห้องกลับมาเงียบสงบ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เหมือนเพิ่งรอดชีวิตจากพายุรุนแรง เขาจับมือเธอไว้แน่น สายตาจับจ้องอย่างมั่นคง ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว น้ำเสียงเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความอ่อนโยนที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอถอนหายใจยาว ความกลัวเริ่มละลายไปบ้าง ลมหายใจกลับมาเป็นปกติ แม้หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เขาอุ้มเธอไปที่หน้าต่าง แสงแดดอ่อนสาดส่องเข้ามา ทำให้ทุกอย่างรอบตัวดูอบอุ่นขึ้น เหมือนโลกเพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เขาพูดช้าๆ เราจะเผชิญมันด้วยกัน เธอมองเขา น้ำตาไหลรินแต่ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจ ความหวัง และความมั่นใจว่าพวกเขาจะผ่านมันไปด้วยกัน ท้องฟ้าข้างนอกสว่างขึ้น นกเริ่มร้องเรียกความสดใสของเช้า สายลมพัดอ่อนๆ นำความเย็นสบายมาปลอบใจร่างกายที่เหนื่อยล้า เธอวางมือบนท้องตัวเอง รู้สึกถึงชีวิตเล็กๆที่กำลังเติบโต และรู้ว่าทั้งชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาก้มลง จูบเบาๆบนหน้าผากเธอ เราจะดูแลกันและลูกของเรา ความตึงเครียดที่เกาะกุมหัวใจละลายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่น ความรัก และความหวังใหม่ แม้โลกภายนอกยังคงซับซ้อนและไม่แน่นอน แต่สำหรับเธอ ในเช้าวันนั้น ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยความมั่นคง และความเข้มแข็งในหัวใจ เธอยิ้ม แม้น้ำตาจะไหล เพราะรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป แสงแดดส่องเข้ามาเต็มหน้าต่าง อาบร่างทั้งสองให้สว่าง และชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น อย่างแท้จริง